สวัสดีวันศุกร์นะคะทุกคนวันนี้เอาออเดอร์หน้าร้านมาฝากจ้า แล้วก็ใครที่รออัปเดตแฟรนไชส์มาดูคลิปนี้ให้จบนะคะ ใครที่อยากเป็นเจ้าของร้านโตเกียวจงเจริญสาขาอื่น แต่ยังไม่เคยมีประสบการณ์ในการทำร้าน ไม่มีความรู้เกี่ยวกับขนม แล้วก็ไม่มีความรู้เกี่ยวกับการจัดการระบบหลังบ้าน โตเกียวจงเจริญของเราเตรียมเปิดรับแฟรนไชส์เร็วๆนี้นะคะสำหรับใครที่รออยู่กดติดตามรอเลยนะคะ ส่วนใครที่ยังไม่มีทำเลแนะนำให้หาไว้รอเลยนะคะ ขออนุญาตเปิดรับแบบจำนวนจำกัดก่อนนะขอเป็นคนที่มีความรักในขนมโตเกียวเหมือนกันนะคะ ร้านของเราจุดเด่นคือโตเกียวแป้งกรอบไส้แน่นที่สำคัญเป็นไส้โฮมเมดเราคัดสรรวัตถุดิบอย่างดีในการทำแล้วก็ส่วนผสมทุกอย่างอร่อยฟินลงตัวสุดๆ ใครได้ลองต้องกลับมาซื้อซ้ำทุกคนค่ะ ส่วนแป้งของทางร้านเราเป็นสูตรพิเศษสั่งผลิตขึ้นมาใหม่นะคะ กรอบหอมนุ่มแค่ได้กลิ่นแป้งลงเตาก็ฟินแล้วค่ะ เอาเป็นว่าใครยังไม่มีทำเลรีบหาไว้เลยนะคะ ส่วนใครที่มีทำเลในใจแล้วเตรียมกดให้ทันนะ เตรียมเปิดรับแฟรนไชส์5สาขาแรกวันที่ 1 สิงหานี้ค่ะ ไหนใครสนใจคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้เลยนะคะ เดี๋ยวส้มมาทำวิธีกดจองแฟรนไชส์แล้วก็จองพื้นที่นะคะ เรามีสอน train น้องพนักงานให้ แล้วก็มีระบบหลังบ้านให้เรียบร้อยนะคะ ที่สำคัญ 5 สาขาแรกนี้ ส้มส่งผู้จัดการไปช่วยเปิดร้านฟรีให้อีก 3 วันค่ะ ใครก็สามารถเป็นเจ้าของร้านโตเกียวจงเจริญได้ ขอแค่มีใจรักในขนมโตเกียวนะคะ ทุกอย่างสามารถเรียนรู้ได้ค่ะ คอมเมนต์สนใจหรือพิมพ์ชื่อจังหวัดไว้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวส้มลงรายละเอียดให้คลิปถัดไปจ้า